เร็ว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 เฮ้ยอาทิตย์ได้แล้วเฮ้ยไม่ใช่อาทิตย์สีฟ้า โอ้สีฟ้าไม่มีไม่ได้อ่ะเร็วเร็วใครคนต่อไปเร็วเมมิสู้สู้
มาตีดู มาปาร์ตี้หมากฝรั่งกันแล้ว นี่หยุดก่อนหยุดก่อนเพื่อนๆรู้จักไหมนี่เป็นหมากฝรั่งฟูเซ็น โนมิเคยกินกันไหม
เคย
ซื้อจากที่เซเว่นไงใช่ไหมใช่
ใช
ทุก่คนชอบรสไหนหยิบเลยของฉันเป็นบลูเบอรี่อ๋อของเธอบลูเบอรี่ใช่ไหมอาทิตย์รสอะไร
ส้ม
ของ
โคลาเลมอน mix fruit
นี่ ตี้
สตรอเบอรี่
ของฉัน ลิ้นจี่ ชนหนึ่งทีหนึ่งสองสามเย้ ทุกคนแกะกินกันเลย
นี่เดี๋ยวหยุดก่อนเด็กๆวันนี้นะแม่มีภารกิจให้เด็กๆมา
ค่ะ
challenge กัน ทุกคนเคี้ยวหมากฝรั่งแล้วเป่าลูกโป่งเป็นหรือเปล่า
เป็น
บางคนเป็นบางคนไม่เป็นวันนี้แหละจะได้มาฝึกเป่าลูกโป่งสมัยแม่เด็กๆนะจะแบบทุกคนต้องเป่าเป็นอ่ะ3 เกมที่จะ challenge นะคะคือ 1 เป่าเร็ว ใครเป่าเร็วสุดชนะนะ 2 เป่าใหญ่ แล้วก็ 3 เป่านาน ก็คือใคร bubble ในปากที่เป่าเนี่ยมันอยู่นานสุดคนนั้นชนะไงแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวจะให้ซ้อมกันก่อนนะคะ นี่สีสวยไหม นี่ เดี๋ยวซ้อมกันก่อน
เฮ้ยกินเป็นแบบมิกมิกอย่างนี้เลยดีกว่า
เดี๋ยวนี่
ทุกรสเลย
ป้า มีนี่ป้ามี challenge อีกอย่างหนึ่งก่อนที่จะ challenge จริงถ้าเราเอา mix fruit ผสมกับสตรอเบอรี่ไหน mix fruit สีเขียว
อ๋อมีครูนี่
เอ้ยก็ได้หยิบอะไร
แล้วลองเคี้ยวดูซิว่าเป็นรสอะไรเหมือนอะไร
กับสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่อันนี้ป่ะ
มีครูกับสตรอเบอรี่
ใช่แล้วครับอาทิตย์ กิน2 เม็ดพร้อมกันดู
นี่เราคุ้นแตงโม
ถูกต้องค่ะ
แตงโม
เหมือนแตงโมไหมแล้วก็อีกอันนึงเดี๋ยวมีอีกรสหนึ่งให้ทายนะคะ mix fruit กับส้มภาษาหยิบแล้ว mix fruit กับส้ม
ไหนอ่ะมัน
mix fruit ก็คือสีเขียวส้มก็คือสีส้มอะลูก
อันนี้ชัดมากเมลอน
อะไรคะ เมลอนเหรอถูกต้องค่ะเอาซ้อมเป่ากันเลย
ค่ะ ปลากวางอร่อยมากเลยค่ะข้างในอะค่ะเขาจะนุ่มๆและข้างนอกเขาจะกรอบๆค่ะ
อะไร อ๋อเปลือกกรอบๆแล้วลูกอ๋อแบบนี้ใช่ไหมที่โอเคอ่ะซ้อมเลยโชว์ดิโชว์เพื่อนหน่อยนี่นะ
ใช่ ค่ะ
อุ้ยไม่มีได้แล้ว สาวๆจะเคี้ยวกันเก่งมากไหนครับเร็วอย่าให้เสียชื่อเร็วไหนโมกับเปาโมกับเปาว่าเป่าเก่งใช่ไหมโอ้
ได้แล้วเมื่อกี้ เฮ้ย
ลูกใหญ่
เก่งมาก
นี่ได้ทั้งแบบใหญ่และนานถ้ามันแตกเข้าจมูกนี่จะเป็น <laughs> ค่อยๆดูดเข้าไปค่อยๆดูเอ้ย อ่ะพร้อมเนี่ยอุ้ยนี่เป็นกระบองเพชรเลยอ่ะ
เป็นกระบองเพชร
เกมที่หนึ่งพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
เกมที่หนึ่งคือเกมเป่าเร็วนะคะ ถ้าใครเป่าออกมาเป็นลูกโป่งได้ก่อนคนนั้นชนะ แล้วก็จะมีที่2ที่3ที่4แต่ถ้าใครเป็นคนสุดท้ายยังเป่าไม่ออกสักที จะต้องโดนนี่ค่ะ โดนลูกโป่งน้ำแตกโพะใส่หัวเลย1 2 3เด็กจิ๋วเอาเด็กจิ๋วเข้าปากแล้วมีกระเด็นไปข้างหลังด้วยอ่ะใครใส่ไปกี่เม็ดคะกี่เม็ดคะไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่มีใครใส่กี่เม็ดครับกี่เม็ด ไม่มีใครรู้เลยอ่ะ
ปสี่
ครับสี่เม็ดห้า
ห้าสี่
อ่ะเร็ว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 เมมี่ใส่กี่เม็ด
ไม่รู้
ไม่รู้ เดี๋ยวไม่ได้เลยใจเย็นๆยังไม่แหลกเลยเคี้ยวให้แหลกก่อนลูก ข้างหน้าแล้วอยู่ไหนไหนไหนยังไม่เห็นเลยกล้องยังไม่เห็นเลยค่ะ ไม่ได้มันต้องเป็นลูกโป่งมันยังไม่เป็นลูกโป่งเลยลูก มันยังไหน ไอ้ปูจ๋าได้แล้วที่หนึ่งปูจ๋าที่หนึ่งพิมที่สอง รอดแล้วรอดแล้วเร็วเร็ว ที่สามที่สาม เร็วเร็วเมมี่เร็วเร็วเมมี่ที่ทิพย์เฮ้ยอันนี้ได้แล้วเฮ้ยไม่ใช่อันนี้สีฟ้า นี่มันลูกโป่งสีฟ้าไม่มีไม่ได้อ่ะเร็วเร็วใครคนต่อไปเร็วเมมี่สู้สู้
ไอติม มาตีสู้สู้มามีสู้สู้มาตีสู้สู้
ผลการตัดสินนะคะสองพี่น้องแห่งตระกูลมั่นคง <laughs> อาทิตย์และปาร์ตี้แพ้ไปค่ะ เพราะว่าน้องทิพย์โดนปรับฟาวเพราะว่าเอาลูกโป่งอันนี้มาเป่าส่วนพี่ตี้เป่ายังไม่เป็นลูกโป่งคนสุดท้ายฉะนั้นเดี๋ยวเอาหัวมารวมเลยมา รวม1 2 3อ่ะรสส้มกับสตรอเบอรี่แพ้ไปแล้วนะคะเมื่อกี้ตกรอบแล้ว2คนเหลือบลูเบอรี่ลิ้นจี่ mixed fruit และโคลาเลมอนนะคะต่อไปจะแข่งเป่านาน เดี๋ยว2คน ปาร์ตี้เป่าลูกโป่งนั้นเลยเหรอได้2คนก็เชียร์เพื่อนไปนะคะเดี๋ยวจะให้คนละ2รอบนะสมมติรอบแรกอ่ะยกมือได้กี่วิ พร้อมยังแบบเบ็ดเล็กๆแบบนี้ก็เอา1
เนี่ยบ้าค่ะ
2 3 4 5 6 7 8 9 10
6 8 6 9 10 11 73 73
7 10 7 73ค่ะ
เก่งมากค่ะใครกล้าแข่งมาก
นานมากเอา
1 นาที 13 วิ
1 1 13จำไว้นะตัวเอง73นะอ่ะครับครับพร้อมแล้ว 1 2 3 4 5 6 6 6เอาให้6พอ
ไปแล้วไปแล้ว ใครกล้าท้า
เอาใครกล้าท้าปูจ๋าเนี่ย73เนี่ย
คุณจ๋าจะเอารอบสองเลยไหมคะ
เอารอบหนึ่งเอารอบนี้เลย
พอค่ะอันนี้เราพอ
โอเคอ่ะพิม 1 1 มือเอาแล้วยังมือเอายัง1
เจียวมาฮะ
2 3 4 6 7พอแล้วมันหุบเข้าไปแล้วพิมพ์1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไม่เป็นไรหรอกพิมพ์แพ้แล้ว เอาพิมพ์ได้1 วินาที 1 2 3เป็นไงชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ
หนาวอ่ะอุ้ยแม่หลอกแม่น้ำเย็นเจี๊ยบเลย
เดี๋ยวมันอยู่ในห้องแอร์ขอโทษทีลูก อ่ะเกมสุดท้ายนะคะเหลือใครบ้างที่อยู่ในเกมเอ้ยพิมพ์เมื่อกี้หนูออกไปแล้วเหลือ3คนครับเมมิปูจ๋าแข่งใครเป่าใหญ่ที่สุด เดี๋ยวจะได้คนละ2รอบเหมือนเดิมนะใครพร้อมแล้วยกมือเลยค่ะ เอ้ยหนูไม่เกี่ยวลูกน้องพิมพ์ไม่ต้องยกเลย อ้าวเร็วปูจ๋าโอ้ยใหญ่ประมาณนึงแค่นี้เลยเรากะด้วยจะเอาครับครับเอาไม่ได้ไม่เห็นแตกไปแล้วต้อง
อีกรอบได้
ได้ค่ะได้คนละ2เร็วโอ้เล็กกว่าปูจ๋าเมื่อกี้ <laughs> เมมิ ยังเล็กกว่าปูจ๋าค่ะยังไม่ได้ตอนนี้แชมป์คือปูจ๋านะคะเดี๋ยวทุกคนได้อีกคนละ1ครั้งอะครับ
ตอนนี้แชมป์คือ
เอายังไม่ได้ยกมือโอเคไม่เป็นไรต้องยกมือก่อนว่าจะเอาครับเอายัง
ครับเด็ก
อ๋อใหญ่กว่าแล้ว
ใหญ่กว่า
โอเค ใหญ่กว่าแล้วตอนนี้ครับเป็นแชมป์ ลูกประมาณนี้อ่ะปูจ๋าเร็ว
แม่ครับมาสิน้อง โอ้เอาเลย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 
ไม่ได้หลุดออกมาแพ้ไปเล็กกว่าครับ
แม่เออ
ไม่ได้แตกเพราะสรุปว่าเกมนี้ครับเอาผู้ชนะของเราไปไหนอยู่นี่ค่ะ
เย้
เมมี่โดนนี่ถ้าเอาหลังเนี่ยหนูเปียกเยอะนะเอาหัวเนี่ยเปียกหัว
ใช่ค่ะ
อ่ะ1 2 3
เย้
น้องๆคะถ้าใครนะคะ เคี้ยวฟูเซ็น โนมิแล้วเป่าลูกโป่งอ่ะได้แบบอลังการกว่าครับกับกว่าปูจ๋านะสามารถไปเล่นเกมกันได้ที่ Facebook เพจเด็กจิ๋วชิลเอาท์เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างแล้วถ้าเกิดว่าเดี๋ยวแม่ไปโพสต์เล่นเกมไงถ้าใครชนะเนี่ยฟูเซ็น โนมิเขาจะจัดส่งฟูเซ็น โนมิเยอะๆไปให้ที่บ้านเลยค่ะ อย่าลืมไปเล่นนะนี่พวกนี้ก็ไปเล่นได้นะเล่นไหมเล่นไหม
อะไร
เล่นเกมเล่นเกม
เล่นสิ
เล่นโอเคค่ะบ๊ายบาย
สำหรับเกมนี้บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย